สวัสดีครับ วันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็จัดส่ง ของ เมื่อวานกับวันซืนให้แล้วนะวันนี้ เพราะว่า ไม่ได้เอาพระไปด้วยนะครับ กลับมาก็รีบจัดการให้เลยนะ แล้วก็ชุดนี้ก็เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ใครปิด ก็เดี๋ยวจัดการให้พรุ่งนี้นะ ของวันนี้ ก็ อันนี้เป็นพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องหลังยันปี65ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วหลังยันน่าจะสร้างประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ น้อยกว่าหลังหนุมานนะ แล้วก็ราคาก็สูงกว่า หลังยันเนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ปีนี้ปี65 สร้างเป็นเนื้อทองแดง ก็ในกลุ่มประมูลกันก็1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมมาขายพร้อมส่งเลยนะ ขายที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ใครที่รอราคาพันถ้วนไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ก็ซื้อมา เกือบพันแล้วนะครับ เป็นพันก็มีนะครับ ก็กว่าจะได้มาก็ หายากพอสมควรแล้วตอนนี้หลังยันก็เอาองค์ละ 1,200 รวมส่งนะครับ มงคลมหาลาภแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับ มงคลมหาลาภ จะบอกองค์นี้พระฟอร์มแชมป์เลยนะครับ หน้าปก หน้า องค์พระ หูตา จมูกนะครับ สวยมากนะครับ พระติดคมชัดเลย ด้านหลังนะครับ จะให้ดู ความสวยนะครับ องค์นี้นี่ฟอร์มประกวดได้เลยนะครับ สวยงาม เก็บองค์นี้รับรอง ไม่มีอายใครแน่นอนนะ สวยจริงนะครับ พระเนื้อแห้งมากนะ แกร่งแห้งแข็งนะครับ ก็เอาไป 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท ลงบางกับพระสวยแชมป์นะครับ 4,500 บาท สมเด็จหลังดวงแก้วพระศิวลีนะครับ สมเด็จหลังดวงแก้วพระศิวลีนี่ด้านหลัง เป็นยันดวงแก้วพระศิวลีนะครับ เนื้อออกเป็น ผงน้ำมันแต่ออกแข็งนะครับ แข็งคล้ายๆกับ หินอ่อนนะ แต่ไม่ใช่นะครับ ออกแข็งเนื้อจะออกเป็นหยาบๆนะ ออกเป็นก้อนๆนะ ไม่ละเอียดเป็นผงเหลวนะครับ เนื้อเขาจะเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยรุ่นนี้ เส้นที่ฐานนะครับ ดูเนื้อ รับประกันเลยว่าไปเลี่ยมเนี่ยไม่มี ว่าเลี่ยมสูญญากาศแล้วนานไปพระจะหลุดเป็นผงออกมาไม่มีแล้วอันนี้แก่งจริงแก่งและแข็งมากนะครับ แก่งและแข็งมาก หลังยันดวงแก้วพระศิวลี เอาไว้แบ่งปันเลยนะเอา 5,000 บาทนะครับ เอา 5,000 บาท พระสวยแน่นอน ยังหาข้อตำหนิไม่เจอเลยนะ นี่เป็น ห้าเหลี่ยมวัดจีนนะครับวัดรัตนชัยจีนปี18พิธี จตุรพิธพรชัยนะฮะนึกชื่อไม่ออก ด้านหลังตอกโค้ดนะครับของเก๊มีนะวิธีการดูลงคลิปสอนไปให้เรียบร้อยเลยครับอันนี้ องค์ไวๆจะได้จะเอาองค์ละ 1,500 ก็น่าเกลียดนะครับพระ เอาไป 1,300 แล้วกันขอ 1,300 บาทขายอยู่ 1,200 ไม่พอขายนะ ตอนนี้ต้องไปแบ่งเขากลับมานะครับเอาไป 1,300 บาทแล้วกัน ขอค่าน้ำมันนิดนิดหน่อยๆเอา 1,300 บาทองค์ละ 1,300 บาทนะครับ องค์นี้ <coughs> นี่ครับ กล่องเดิมนะครับ เขียนว่า กล่องพลาสติกนะกล่องพลาสติก กล่องพลาสติกนะครับมี run number ด้วย นี่เจ้าของได้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ด้านหลังนี่ปิ้นนี่คือ ไม่ใช่ว่า <coughs> ปิ้นเนี่ย จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะแต่ว่าคือเขาไม่ได้ใช้ไง เขาวางอยู่กันในกล่องเนี่ยพระก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยคือไม่โดนจับโดนอะไรเนี่ยไม่โดนกระแทกเนี่ยก็จะเป็นปิ้นเยอะอย่างเงี้ยถ้าจับบ่อยๆหรือวางไม่ได้วางใส่กล่องนะมีโอกาสที่ขอบจะล้มสูงนะครับอันนี้คือ ขอบเขาแบบดีมากนะครับ ทุกมุมเลยนะขอบเขาเนี่ยขึ้นทุกมุมเลย ให้ดูความสวยด้านหน้านะครับ พระนี่แบบว่าสวยแชมป์โลกเลยครับ ขาวจั๊วนะครับไม่มี ตรงไหนเลยนะอันนี้ขอบจากเป็นที่กัน มาที่แรกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่มีผลนะครับ เพราะเราเลี่ยมพระก็ใช้ดูด้านหน้าอยู่แล้วถ้าขอบบนนี่เราไม่ได้ไปส่องอยู่แล้วเป็นขอบเป็นของ ขอบพลาสติกบังอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้บอกว่าเก็บมาดีมากเลยครับแล้วก็ เขาเพิ่งทำกล่องหายเนี่ยเพิ่งจะทำฝาหาย <laughs> ถ้ามีฝาใกล้เคียงก็ประกบได้เลยนะครับเพราะเป็นฝาใส เนี่ยครับถ้าใครปิดก็ให้ไปแบบนี้เลยเอา 2,300 บาทนะครับเอา เบียดไปนะแต่รับประกันสวยจริงนะตรงนี้สวย สวยขาวบัวเลย 2,300 บาท หลวงพ่อเอียยาแดง งูเล็กนะครับงูเล็กยาแดง กระไหลทองยาแดงเอา 1,700 บาทจมูกลุงดง นี่ไปยืนต่อกับ พ่อค้ามาพักหนึ่งนะก็จะแบ่งได้ 1,700 บาท <coughs> เห็นถามกันเยอะนะพ่อเอีย <coughs> ก็เอามาเหรียญนึงแล้วกันโหแตะไม่ค่อยลง <coughs> รูปหล่อปี 39อ้าวเสียงหายนะครับ เป็นหวัด เหมือนจะเป็นหวัด <coughs> รูปหล่อปี 39นะครับ หลวงพ่อกวยรูปหล่อปี 39พิธีใหญ่ มีคนบอกว่าเป็นเนื้อนวะนะนี่ผมไม่มั่นใจเนื้อนะครับแต่ว่าลมดำแน่นอนนะเป็น เนื้อออกลมดำนะครับ ก็ราคาเดิมครับพุทธคุณ รุ่นนี้ดีนะครับน่าใช้นะเอา 1,500 บาท ขายเท่าราคาปีที่แล้วเลยนะครับ เราขายไปไวอย่างเดียวเอา 1,500 บาทรูปหล่อปี 39หายากมาก ตรงนี้บาทน้ำมนต์กรรมการนะครับกรรมการอยู่ในกล่องกรรมการกล่องใหญ่นะครับมีพระประมาณ10 กว่าองค์นะครับประมาณนั้น จะได้พระบาทน้ำมนต์1องค์นะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อขันลงหินเรื่องสักอย่างนะผมจำต้องไปดูโบชัวนะครับเนี่ยเนื้อขันเก่าเนี่ยจะเป็นออกเป็นคล้ายๆสนิมอันนี้คือ ขี้เบ้านะครับขี้เบ้าหรือขี้ปูนเนี่ยมาเกาะมากับพระนะรอยเขาแต่งไม่หมดนะจะติดมากับตามองค์พระนะครับติดเนี่ย ด้านบนเนี่ยติดมากับองค์พระนะครับ เนี่ยจมูกเนี่ย นี่น่าจะแกะได้นะแต่ว่าคงต้องประณีตหน่อยนะครับต้องค่อยๆเซาะหน่อยนะ ชุดกรรมการนะ บอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อยๆครับ1637เลขโค้ด1637ไม่ได้มีมาบ่อยๆนี่ก็เพิ่งจะขายเป็นองค์ที่2นะตั้งแต่เริ่ม หามานะแรงครูบัตรน้ำมนต์ เอาไวๆเลยเอา 1,300 บาทนะครับเพราะว่าพระเขา มีขี้เบ้ามีขี้ปูนติดมานะก็จากบล็อกนะครับ ก็ถือว่า เดิมๆแล้วกัน ก็ขายตามสภาพนะตามสภาพเนี่ย เอา 1,300 บาท แบ่งไปนะครับ ไป เลี่ยมใช้ได้เลยนะรุ่นนี้แรงครูนะครับและสวย สวยมากนะพระ มีมิตินะครับแล้วก็เหมือนหลวงพ่อ เหมือนพระบูชานะครับผมว่านะเพราะว่าองค์ใหญ่ หน้าใหญ่ เอาไปคล้องก็ได้เอาไปบูชาก็ได้นะผมว่าสวยนะองค์นี้ แรงครูปี60สนใจก็ทัก add ไลน์นะครับ add ไลน์ นะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับสนใจตรงไหนก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ